วันนี้มาทำดอกไม้ค่ะทุกคน เมื่อกี้ไปเก็บดอกไม้มาคือ คันไปหมดเลยตอนนี้ ไปเก็บดอกราชาวดีมานะคะ ราชาวดีก็จะเป็นดอกไม้ที่แบบ หอมมากเนี่ยนะคะ แต่ว่าใบมันคัน นะคะ เพราะใบมันจะคันๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะทำดอกกุหลาบก่อน
ใจที่อ่อนล้า กับฝันที่วาดไว้ ทำชีวิตนี้ ให้เปลี่ยน เสียงที่อ่อนล้า กับรักที่หลากหลายที่มา ก็ไม่รู้ ในแววตาที่ดูจนสดใส ต่างกับใจเธอนะ รู้ไหม รู้ไหม แต่ความรักจะให้เธอทุกอย่าง ที่เหลือที่เห็นจากเธอนั้นมีแค่ความว่างเปล่าที่โหดร้าย มัดฉันเอาไว้ รั้งฉันเอาไว้
เมื่อคืนน่ะฝนตกนะคะ ดอกไม้ก็เลยเปียกหมดเลย ก็เลยต้องรีบเด็ดแล้วเดี๋ยวมาผึ่งแห้งนะคะ เพื่อที่จะไปสกัดน้ำหอม แต่ว่าบีชอปเนี่ยหนิงอาจจะเอาไปทำชา เพราะว่าหนิงมี แต่ก็ไม่แน่เนาะ ช่วงนี้ กุหลาบออกเยอะ เดี๋ยวอาจจะ ตัดสินใจก่อน เพราะว่า กลิ่นบิชอปเราก็ชอบ อ่ะ เดี๋ยวไปสกัดเป็นน้ำหอมแล้วกันค่ะ เซตนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสกัดเป็นน้ำหอมกัน เพราะว่าเราก็ชอบบิชอปอะ อันนี้เป็นดอกแก้วนะคะ ดอกแก้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าใบแก้วเนี่ยขายได้นะ ใบแก้วอ่ะขายได้นะคะ ให้กับกลุ่มเบเกอรี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำเกี่ยวกับพวกแบบ edible flower อะค่ะ
ตา ที่ดูฉันสดใส ต่างกับใจเธอนั้น รู้ไหม รู้ไหม แต่ความรักจะให้เธอทุกอย่าง ที่เหลือที่เห็นจากเธอนั้นมีแค่ความว่างเปล่าที่โหดร้าย
วันนี้มันมาไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เราจะปิดไลฟ์ตรงไหน ยังไงอ่ะ
ไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สั่นเหมือนเด็ก ไม่ทันได้ใบ ดีก็ยังมีก็ยังหลุดหายไป
ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนก่อนถึงจะเปิดฟีเจอร์อะไรได้มากมาย แต่ว่าตอนนี้เราทำไงก่อน